ขณะที่บ้านเรากำลัง มีข่าวลุงพล ข่าวไอ้คู่จิ้นอะไรนักร้องกับทอมที่เป็นข่าวเต็มเฟซไปหมดจนลบไปหมดแล้วก็มีข่าวไอ้อะไรอะ อภิปรายรัฐบาลอะไรเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาส่งยานอวกาศไปถึงที่ดาวอังคารเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเหล้า หนัง ฟังข่าวนะครับ EP ที่8นะครับผมก็จะวันนี้ก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องนะมาเล่าให้ฟังกัน ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างวันนี้นะครับผม ที่รัฐเท็กซัสนะตอนนี้มีพายุหิมะไปลงที่นั่นอากาศก็ลดลงมากเลยนะครับแล้วก็หิมะ ตกหนักมากทำให้บางแห่งเนี่ยกระแสไฟฟ้าไม่มีใช้นะฮะซึ่งจริงๆเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยว่าเพราะเท็กซัสเนี่ยเป็นแหล่งน้ำมันแล้วก็เป็นแหล่งพลังงานอันหนึ่งของประเทศอเมริกาเลยนะครับผมเคยไปใช้ชีวิตอยู่ที่เท็กซัสเมื่อปี 2010 นะฮะอยู่ประมาณเกือบปีนะฮะ ที่นั่นก็เป็นเท็กซัสเนี่ยขนาดของรัฐเขาใหญ่กว่าประเทศไทยทั้งประเทศนะครับผม แล้วก็หิมะแทบจะไม่ค่อยได้เห็นหิมะตกอ่ะตอนผมไปช่วงนั้นเดือนธันวามกรามีข่าวหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีเขา forecast นะคาดการณ์จะมีหิมะตกเชื่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้นคนเอาเก้าอี้ไอเนี่ยไปวางหน้าบ้านกินจะมานั่งรอดูหิมะตกกันเพราะเป็นเรื่องที่แปลกไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยที่เท็กซัสนะฮะ แล้วอากาศเท็กซัสปกติจะร้อนร้อนมากเลยแหละ ผมเคยขับรถช่วงสัก 3-4 โมงขับลำบากเพราะพระอาทิตย์มันจะแยงตาเรา แต่ว่าเป็นผมมีอยู่ที่เมืองซานโตนิโอนะก็เป็นเมืองที่สงบนะฮะเมืองที่ผมอยู่มันจะเป็นเมืองตอนนั้นนะปีนั้นนะ2010มันเป็นเมืองน่าอยู่อันดับ7ของอเมริกาเมืองนะไม่ใช่รัฐนะเมืองที่น่าอยู่อันดับ7ของอเมริกานะผมไปอยู่มาก็ happy ดีสนุกสนานของกินจะเป็นพวกของกินของพวกเม็กซิกันจะเยอะแถวนั้นนะอร่อยนะร้านบาร์บีคิวอร่อยเยอะนะฮะ ก็มาเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นที่โลกใบนี้นะฮะอากาศมันก็เปลี่ยนแปลงอะเนาะ บ้านเราเห็นไหมบางทีก็เย็นๆหนาวๆเป็นระยะระยะใช่ไหม อีกเรื่องหนึ่งนะครับราคาบิตคอยน์ล่าสุดนะเมื่อหัวค่ำผมเช็คมาขึ้นไปที่ 1,700,000 บาทต่อ1บิตคอยน์นะครับ ซึ่งเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะราคามันยังไม่เท่าไหร่คือใน3ปีที่ผ่านมาราคาบิตคอยน์ขึ้นถึง3เท่าตัวนะครับแต่ราคาเมื่อ3ปีที่ผ่านมานะฮะอย่างผมก็มี ปี 2013 ผมก็เริ่มศึกษาเรื่องบิตคอยน์แล้วก็มีการขุดบิตคอยน์ขึ้นมาเก็บไว้จำนวนหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้ก็ยิ้มๆเลยเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะมากในตอนนี้แล้วก็คนไทยก็มีความสนใจหันมาเทรดอะไรบิตคอยน์เยอะนะฮะก็อยากจะบอกว่าจะทำอะไรก็แต่ให้ศึกษาข้อมูลให้ดีนะครับการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงไม่มีที่จะได้อย่างเดียวนะฮะเพราะว่าราคาตอนนี้มัน สวิง แรงมากเยอะอะฮะไม่แน่เล่นๆไปเล่นแบบพวกเล่นแนวเก็งกำไรอะนะมันไม่มีหรอกครับคนที่ซื้อที่จุดต่ำสุดขายที่สูงสุดไม่มีพวกถ้ามีพวกนั้นขี้โม้นะฮะ ก็จะบอกว่า ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับผม มันก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งอะฮะไอ้คริปโตเคอเรนซีนะฮะหรือสกุลเงินดิจิตอลนะฮะก็มีหลายตัวนะแต่ตัวที่แรกสุดแล้วก็คนนิยมถือสูงสุดก็คือ Bitcoin นะครับเพราะตอนนี้พวกเหล่าแบงก์ธนาคารใหญ่ก็เริ่มมาเก็บ Bitcoin กันแล้วนะฮะ ก็คือจำนวนที่มันเป็นอย่างนี้ได้เพราะ Bitcoin มันมี limit จำนวนของมันแค่ 21 ล้าน Bitcoin นะฮะในเท่านั้นเองที่จะสามารถขุดขึ้นมาได้นะฮะ แล้วตอนนี้มันถูกขุดขึ้นมาแล้ว 19 ล้าน Bitcoin ก็คือเหลือแค่ล้านกว่านะฮะ ซึ่งเขาเชื่อกันว่าอีกจำนวนเหรียญสุดท้าย Bitcoin ที่ถูกขุดขึ้นมาก็อีกประมาณเกือบ100 ปีข้างหน้านะเราคงอยู่กันไม่ถึงอะเนาะ ก็ทำให้ราคาเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดทำให้ราคามันกระโดดได้ขนาดนี้นะฮะ ก็เอามาเล่าให้ฟังครับเป็นเผื่อใครยังไม่รู้การยึดอำนาจที่พม่านะฮะตอนนี้ล่าสุดมีการใช้กระสุนจริงนะฮะมีคนเสียชีวิตจริงๆจังๆแล้วนะครับผมก็ ขอให้เหตุการณ์ได้สงบลงเร็วไวนะอย่าให้มีใครต้องเสียชีวิตเลยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวพม่านะครับก็อันนี้เป็นเกร็ดข่าวเล็กๆมาเล่าให้ฟังนะเมื่อวันที่1 มกราคมวันปีใหม่นะครับก็มี ลูกค้าท่านหนึ่งนะชื่อเคลลี่อาม่านะครับที่ ฟลอริดานะฮะเขาก็เดินไปซื้อน้ำก็เป็นเครื่องดื่มแหละชื่อร้าน Miami Squeeze นะฮะเป็นน้ำผลไม้นี่แหละทานนะฮะแล้วเขาอ่ะก็ซื้อของไปประมาณทิปเงิน 2,000 กว่าบาท เขาให้ทิปไป 2021 ก็คือจำนวนเดียวกับปีนี้2021 ใช่ไหมเขาให้ทิปไปจำนวน2021 ดอลลาร์นะฮะก็คือให้ทิปไปเป็นคิดเป็นเงินไทยก็ 60,000 กว่าบาทนะฮะจนเจ้าที่ร้านต้องวิ่งตามไปบอกคุณเขาว่าเฮ้ยคุณนี่เงินมันเยอะไปหรือเปล่าที่ให้ทิปมาเขาบอกว่าเขาอยากจะตอบแทนที่พวกเขาพวกเนี้ยบริการเขาอย่างดีมาเขาก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นปีใหม่ก็อยากจะเริ่มอะไรใหม่ก็เลยตอบแทน <coughs> พนักงานพวกนี้ด้วยจำนวนเงินจำนวนนี้ก็เป็นโชคดีของเหล่าพนักงานตรงนี้ไปนะฮะ ก็ตัวผมเองก็เคยทำงานที่อเมริกาก็ทำงานเกี่ยวกับพวกร้านอาหารนะ ซึ่งรายได้หลักๆมันก็มาจากพวกทิปนี่แหละที่อเมริกาเขาจะให้ทิปกันแหละเนาะเป็นประเพณีแหละไปกินข้าวอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกิน100 เหรียญเนี่ยแล้วก็ต้องมีทิปละ15 เหรียญ18 เหรียญ20 เหรียญแล้วแต่เราจะให้เท่าไหร่นะเป็นธรรมเนียมของเขาอะนะ ก็เก็บมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องแปลกๆที่เกิดที่อเมริกา ขณะที่บ้านเรากำลัง มีข่าวลุงพล ข่าวไอ้คู่จิ้นอะไรนักร้องกับทอมที่เป็นข่าวเต็มเฟซไปหมดจนลบไปหมดแล้วก็มีข่าวไอ้วิไอ้อะไรอะ อภิปรายรัฐบาลอะไรเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาส่งยานอวกาศไปถึงที่ดาวอังคารเรียบร้อยแล้วนะครับโครงการมา 2020 ยานชื่อว่า perseverance นะครับผมแล้วก็ยานลำนี้มีเครื่อง โดรนแต่ก็จะว่าเฮลิคอปเตอร์ติดไปด้วยนะครับ ลง landing ที่ดาวอังคารเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีส่งภาพจากดาวอังคารมาให้เราดูเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวก็รอดูไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวคอปเตอร์เขาเนี่ยกำลังชาร์จไฟอยู่ก็เดี๋ยวก็คงมีอะไรขึ้นมาอีกเยอะเลยนะฮะซึ่งโครงการอันนี้ก็เดี๋ยวจะมีอีกอันนี้คือโครงการเทียนเหวินนะฮะยานเทียนเหวินของจีนนะซึ่งไปถึงเรียบร้อยอยู่บนวงโคจรกำลังมียานลงไปสำรวจที่ ดาวอังคารเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ส่วนที่J0 นะครับที่ยานไอ้ perseverance ลงไปนะก็เป็นส่วนที่เขาเชื่อว่าเคยเป็นทะเลมาก่อนนะฮะจะลงไปขุดหาซากเศษซากของสิ่งมีชีวิตที่เขาเชื่อว่ามันเคยอยู่บนดาวอังคารนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงมีข่าวอะไรคืบหน้ามาให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับผม ก็คือผมอยากจริงๆผมก็สงสัยนะไม่รู้ว่าพวกครูวิทยาศาสตร์เมืองไทยอ่ะมีเล่าให้เด็กฟังเรื่องนี้หรือเปล่าว่าอะไรเกิดขึ้นเนี่ยที่ยานกลับไปดูไปดาวอังคารมีเล่าให้เด็ก ฟังในคลาสวิชาวิทยาศาสตร์หรือเปล่าใช่ไหมผมก็สงสัยอยู่เพราะมันไม่มีใครพูดถึงเลยนะฮะก็ขอเข้าเรื่องไอ้ม็อบนิดนึงนะฮะก็ล่าสุดที่ผมดูเป็นคลิปนะที่ว่าม็อบปะทะกับตำรวจแล้วก็มีการขว้างปาหินปาอิฐบล็อกอะไรเข้าไปนะฮะแล้วก็ ตอนนี้ก็โดนจับไปแล้ว4คนแล้วเนาะที่ว่าอยู่ในคุกแล้วศาลไม่ให้ประกันนะฮะ พวกที่อยู่ข้างนอกก็พยายามหาเรื่องหาราวปล่อยเพื่อนเราปล่อยเพื่อนเราแล้วก็ทำม็อบทำนู่นทำนี่หลายๆจังหวัดแล้วก็ให้สังเกตว่าปริมาณคนที่มาม็อบเริ่มน้อยลงแล้วเพราะคนก็เริ่มเบื่อแล้ว คือไปม็อบบางทีก็ 3-4 ทุ่มประกาศกลับบ้านคนเพิ่งไปอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้ว ล่าสุดก็มีภาพหลุดหรือข่าวหลุดออกมาว่าประมาณว่าไอ้พวกแกนนำม็อบมีเงินเป็นหลักล้านบางคน10 ล้าน20 ล้านเลยนะน่าสงสัยว่าเด็กเพิ่งจบเนี่ยมันจะเอาเงินจากไหนกันวะเยอะขนาดนั้นใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวดูแล้วกันว่าเขาคงตรวจสอบนะที่มาที่ของเงินนะว่ายังไงกัน ก็ตอนนี้ใครมีลูกมีหลานก็พยายามให้อยู่บ้านสั่งสอนลูกอบรมลูกฮะเราก็ไม่รู้นะเห็นอย่างนี้มันก็ไม่ดีอ่ะ บางคนเรียนไม่จบต้องไปใช้ชีวิตในคุกก็ซึ่งถ้าเกิดผิดตามที่เขากล่าวว่านะน่าจะติดยาวนะฮะและหลายคนที่ยังไม่ได้เข้าอ่ะที่ว่าศาลให้ประกันออกมาแล้วก็ไปทำซ้ำความผิดเดิมๆอ่ะนะ ผมก็ไม่รู้ว่าพวกนี้มัน ยิ่งใหญ่มาจากไหนไม่มีความเกรงกลัวกฎหมายอ่ะใช่ไหม อย่างเราทำผิดกฎหมายเราก็รู้ว่าเราต้องได้รับโทษใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็กลัวพวกนี้เขาไม่กลัวผมก็ งงข้องใจทำไมไม่กลัวกันเลยวะที่กฎหมายแต่ละข้อที่เขาทำผิดไปเนี่ยมันก็โทษเยอะนะใช่ไหม ก็ไม่รู้ครับใครมีลูกมีหลานก็ดูแลลูกตัวเองอะเนาะพยายามสอนสั่งเขาอะก็ ไม่รู้ว่าเห็นแล้วลำบากใจเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสไปที่ราชบุรีนะไปทำธุระกับเพื่อนนะฮะแล้วก็เลยไปที่วัดขนอนนะฮะมันมีหนังใหญ่นะเป็นพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่นะครับโชว์อยู่นะฮะซึ่งพระเทพท่านเคยเสร็จมาเปิดนะครับตรงนี้ ก็ได้เข้าไปดูก็ผมค่อนข้างจะ ตื่นตาตื่นใจกับไอ้งานศิลปะตรงนี้มากๆเลยนะผมมีถ่ายคลิปไว้อีกอันนึงนะลองเข้าไปดูได้ในช่องนะฮะ อันนี้ผมอยากให้ถ้าใครไปแถวราชบุรีนะครับลองไม่เคยดูของพวกไปแวะไปดูนะฮะแล้วรู้สึกวันเสาร์อาทิตย์เขาจะมีเล่น หนังใหญ่ให้ดูด้วยนะครับละครหนังใหญ่ให้ดูด้วยนะโดยเด็กนักเรียนที่โรงเรียนวัดขนอนนะฮะก็ทุกปีก็จะมีเทศกาลทุกเดือนเมษาจะเป็นการเล่นกันไอ้เนี่ยมันเป็นศิลปะตรงเป็นการแกะหนังคล้ายๆกับหนังตะลุงแต่มันใหญ่กว่านะฮะที่ผมไปดูมีไม่ต่ำกว่า50 ชิ้นนะที่เขาโชว์กันอยู่เป็นบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ๆเลยนะครับขึ้นไป ก็เป็นอีกจุดท่องเที่ยวที่แนะนำนะครับผม แล้วก็วันนั้นผมก็ได้ไปที่นี่เขางู ที่ลาดลีอ่ะนะฮะตรงนั้นมันแถวไหนวะผมจำไม่ได้แล้วจำชื่ออำเภอไม่ได้ ก็คือตอนแรกเข้าไปก็คือเขางูมันต้องอุทยานแห่งชาติอะไรเขางูนี่แหละมันตีนเขานะมีภูเขาปรากฏว่าที่ไปเจอคือลิงเยอะมากโคตรเยอะอะช่วงนี้ท่องเที่ยวไม่ค่อยได้ไปผมก็ว่าลิงจะกินอะไรวะ คือลิงเห็นบางตัวนี่อุ้มลูกตัวเล็กๆเลยนะเต็มไปหมดแล้วก็มีคุณป้าเขาก็จะเอาให้ข้าวโพดที่หั่นเป็นท่อนๆมาขายก็ซื้อกัน3ถุง50อะไรเงี้ยเอามาให้โยนให้ลิงกินนะเนาะ เห็นแล้วก็คิดไปนะถ้าเขาไม่จำกัดไอ้ปริมาณลิงอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาเรื่องมันล้นพื้นที่เพราะมันก็ขยายพันธุ์ไปให้ผมเห็นแล้วหลายตัวอุ้มลูกเต็มไปหมดเลยนะผมก็ไม่รู้จะมีวิธีแก้ไงนะหรือว่าทำหมันหรืออะไรแล้วก็มันก็ไม่รู้ว่าเราไม่ใช่สัตวแพทย์หรอกเนาะแต่อยากให้ทำอะไรสักอย่างเพราะว่ามันกลายเป็นว่า พอเยอะมันจะเละเทะใช่ไหมเหมือนเมื่อก่อนมีข่าวที่ว่าเขาเอาลิงที่ลพบุรีที่ว่าเยอะเกินไปเอาไป ปล่อยอีกที่หนึ่งอะไรนี่แหละประมาณนี้ก็แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ขอแนะนำเลยนะตรงแถว น่าจะบ้านโป่งมั้งหรือโพธารามนี่แหละจำไม่ได้ละมันจะมีร้านอันหนึ่งชื่อครัวอำไพเว้ย ผมเชื่อนะถ้าใครขับรถผ่านร้านนี้คือถ้าจะไม่มองคือร้านมันตกแต่งดูเก่าๆหน่อยพอดีผมอ่ะเจอกับพี่คนนึงชื่อพี่ฉลองแกพาไปกินที่ร้านนี้แกบอกอร่อยแล้วผมเห็นร้านผมก็มองหน้ากับเพื่อนผมแปลกๆพอเข้าไปกินสั่งอาหาร อาหารแม่งโคตรอร่อยอร่อยมากอ่ะแบบเฮ้ยแบบคืออย่าไปดูแค่ อะไรอ่ะหน้าร้านอะไรนะเพราะสังเกตคนแถวนี้เขาก็ไปกินร้านนี้กันแล้วก็ แปลกใจคืออาหารบินออกมาถูกมากอ่ะคุณแต่อาหารเขาอร่อยจริงนั้นก็มีพวกปลาน้ำจืดปลาอะไรสั่งปลาคังปลาช่อนอะไรกินนะส้มตำยังอร่อยอ่ะคุณโอ้โหแล้วก็แนะนำปูหล่นห้ามพลาดเดี๋ยวลงรูปให้ดูด้วยนะฮะถ้าใครผ่านไปแถวลาดลีแถวโพธารามแถวบ้านโป่งลองไปกินนะครับร้านครัวไทยผมแนะนำเลยครับอร่อยมากๆครับผมวันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องอุโมงค์ผีดุนะครับหรือชื่อภาษาอังกฤษ Howling Village นะฮะ ตอนนี้ชื่อญี่ปุ่นมันก็ อินุนาคิมุระนะครับ ของผู้กำกับคนดังนะครับทาคาชิชิมิสึนะครับผมผู้กำกับคนนี้ก็ดังมาจากเรื่อง จูออนทั้งสองภาคนะครับปีนี้เขาก็กลับมากับผลงานล่าสุดของเขานะฮะอุโมงค์ผีดุนะครับก็เป็นเรื่องของอุโมงค์ที่ชื่อว่าอินุนาคินะฮะก็เป็นหนึ่งในสถานที่สยองขวัญของญี่ปุ่นที่คนพูดถึงเรื่อยๆว่าสถานที่น่ากลัวน่ากลัวมีอะไรบ้างก็จะมีชื่อนี้ติดอยู่นะครับอุโมงค์ที่ว่านี่อยู่ที่ฟุกุโอกะกับเกาะคิวชูนะครับผมอุโมงค์เนี้ยจริงๆอ่ะมันสร้างมาเริ่มสร้างปี 1885 นะครับแล้วมาแล้วเสร็จที่ปี 1949 ถามว่าทำไมมันสร้างได้นานขนาดนี้ก็ด้วยว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนในการเจาะอุโมงค์ลึกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะฮะ แล้วก็ติดช่วงนั้นก็เป็นสงครามโลกด้วยนะครับผม พอสร้างเสร็จปุ๊บปรากฏว่าคนก็ไม่ค่อยนิยมใช้เส้นทางอุโมงค์อันเนี้ยนะฮะ ก็เลยรัฐบาลก็เลยสร้างอุโมงค์อีกอันนึงโดยใช้ชื่อว่าอุโมงค์อินุนาคิใหม่นะฮะซึ่งเส้นนี้คนจะไปใช้เยอะกว่าก็ทำให้อุโมงค์เก่าในการเป็นอุโมงค์ร้างนะคนไม่ค่อยใช้ปล่อยร้างนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีหลังๆยุค 90 จะมีพวกแก๊งพวกอะไรก็ไปจี้ปล้นแล้วมีการฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นหลายครั้งนะฮะ คนก็ไปล่ำลือกันตรงนี้มีวิญญาณมีผีสิงมีอะไรซ่อนอยู่แล้วก็มีตำนานอีกอันนึงก็เกี่ยวกับหมู่บ้านชื่อเดียวกับอุโมงค์คืออินุนาคิเป็นหมู่บ้านที่ตัดออกจากโลกภายนอกนะครับแล้วคนจะเรียกหมู่บ้านนี้ว่า หมู่บ้านคนกินหมาเพราะหมู่บ้านนี้จะล่าพวกหมาป่ามานะฮะถลกหนังเอาเนื้อมาบริโภคด้วยความที่ว่าอยู่ห่างไกลความเจริญนะครับก็คือตำนานนี้โดนหยิบมาสร้างเป็นหนังเรื่องนี้นะครับผม ก็เริ่มเรื่องเลยนะฮะตัวเอกของเรื่องก็คือคานาเอะโมริตะนะฮะนำแสดงโดยนะครับดาราอายากะมิโยชินะฮะตอนนี้ผลงานดังๆของเธอก็คือเรื่อง Alice in Borderland ทาง Netflix นะครับผมเธอมารับบทเป็นคุณหมอทางด้านจิตวิทยาเด็กนะครับในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้เธอก็ดูเคสคนไข้คนหนึ่งซึ่งเป็นเด็ก เด็กคนนี้ก็โดนพ่อแม่ เก็บมาเลี้ยงเป็นเด็กกำพร้าแต่ตัวเด็กก็ไม่รู้ แล้วเด็กคนนี้เห็นผีก็คือผีของแม่จริงๆอ่ะก็คอยมาดูแลมาตามดูแลเด็กคนนี้ไงทำให้พ่อแม่ปัจจุบันก็เลยเกรงว่าเด็กคนนี้มีปัญหาด้านจิตนะเลยก็เลยพามาหาคุณหมอแล้วปรากฏว่าเธอก็มองเห็นวิญญาณ ที่บ้านเธอก็จะรู้ว่าเนี่ยมันจะมีเซนส์มองเห็นวิญญาณซึ่งอันนี้เป็นความสามารถพิเศษทางสายเลือดของฝั่งแม่ของเธอนะครับก็เดี๋ยวก็ในเรื่องหนังก็จะเล่าเรื่องราวเฉลยภายหลังมันเกิดอะไรขึ้นยังไงนะฮะเธอมีพี่ชายชื่อว่ายูมะนะฮะแล้วยูมะเนี่ย ก็มีแฟนชื่ออากินะนะครับซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็ไปทำคลิปไปถ่ายคลิปที่อุโมงค์อินุนาคิที่โด่งดังเนี่ยครับเรื่องความหลอนเนี่ยเขาก็ไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันซึ่งหน้าอุโมงค์จะมีตู้โทรศัพท์สีแดงซ่อนอยู่ซึ่ง ตู้โทรศัพท์ตู้นี้ทุกตีสองมันจะดังตามตำนานนะฮะแล้วใครไปรับโทรศัพท์ก็เหมือนไป เปิดสวิตช์อุโมงค์อันเนี้ย แล้วไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็ไป รอที่หน้าตู้โทรศัพท์ซึ่งก็ดังจริงเธอก็ไปรับ เสร็จปุ๊บก็เดินเข้าไปในอุโมงค์ทะลุอุโมงค์หมดยาวทั้งหมด150 เมตรนะครับเดินทะลุไปจนไปเจอหมู่บ้านร้างนะก็คือไอ้หมู่บ้านอินุนาคิที่เราพูดถึงกันนั่นเองนะครับ แล้วก็การไปครั้งนี้ก็มีถ่ายวิดีโอถ่ายอะไรนะฮะ แล้วก็ไปเจอเหตุการณ์เข้านะฮะเสร็จปุ๊บทั้งสองก็วิ่งกลับมากัน ซึ่งการกลับมาครั้งเนี้ยไอตัวอากินะเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับหลอนไปเลยนะฮะก็ทำให้ไอยูมะเนี่ยก็ต้องไปเรียกน้องสาวเนี่ยที่เป็นหมอเนี่ยให้กลับมาดูอาการไอ้นี่ให้หน่อยนะฮะพ่อพระเอกก็ฉุนเฉียวมากเลยว่าทำไมไปที่นั่นอะไรอย่างนี้ซึ่งพ่อพระเอกก็มีความลับอะไรอย่างหนึ่งบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับพอไอ้ตัวคานาเอะกลับมาดูแฟนของพี่ชายเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆนะฮะเธอก็ทำตัวเพี้ยนๆแบบหลอนๆน่ะจนท้ายสุดก็เกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นนะครับในงานศพเนี่ยก็มีการว่ากันพูดถึงว่าสายเลือดอะไรของ ไอ้ตระกูลโมริตะเนี่ยไปก่อเรื่องก่อราวอะไรไว้ในอดีตนะก็มีการ แพมข้อมูลออกมาบ้างนะฮะตอนเนี้ยนางเอกก็เลยสงสัยเกี่ยวกับหมู่บ้านนี้แล้วคราวเนี้ยไอ้ตัวนางเอกมันมีน้องชายคนเล็กคนหนึ่งชื่อโคตะ ไอ้นี่ก็เป็นเด็กอยู่เลยนะครับก็ไปทำรายงานเกี่ยวกับไอ้เรื่องอินุนาคิตรงเนี้ยนะครับมันก็ทำเป็น แบบจำลองหมู่บ้านอะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยที่บ้านคือสนใจเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วคราวนี้ไอ้เด็กนี่ก็ไปได้นี่ไอ้ SD card จากกล้องที่ไอ้ ยูมะกับไอ้แฟนเนี่ยไปถ่ายมาผมได้ไอ้ตัวนี้มาดูไงว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในคืนนั้นแล้วมันก็ซ่อนเอาไว้ในไอ้เนี่ย เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นเพราะยูมะเนี่ยพอเสียแฟนไปมันก็โกรธแค้นคิดว่าต้องเป็นไอ้หมู่บ้านนี้แน่ๆที่ทำให้เขาต้องเสียแฟนให้แฟนเขาตายแล้วก็รู้สึกเสียใจก็เลยพาพวกไป 3-4 คนคือเห็นที่อยู่ถังน้ำมันแล้วก็คือ ที่เรามองก็เหมือนว่ามันไปมันต้องไปคิดจะไปเผาหมู่บ้านหรือไปกลางวันใช่ไหมแต่ไปถึงปุ๊บปรากฏว่าหน้าอุโมงค์เนี่ยก็มีหินอะไรแบบขวางเต็มไปหมดเลยซึ่งที่ตอนไอ้ยูมะมันไปกับไอ้อากินะเนี่ยอุโมงค์ไม่มีอะไรขวางมันเดินเข้าไปได้เลยใช่ไหมไอ้พวกนี้ก็สงสัยกันปรากฏว่าคราวนี้ไอ้ ยูมะก็ปีนเข้าไป คนเดียวเพื่อนๆกลัวไม่เข้าไปด้วยเสร็จปรากฏว่าอะไรรู้ไหมไอ้โคตะไอ้น้องคนเล็กแอบมาด้วย แล้วก็ปีนตามพี่มันเข้าไปแล้วก็เข้าไปข้างในแล้วก็ไปเกิดเหตุการณ์ขึ้นประมาณนี้คราวนี้ก็คือไอ้ยูมะกับไอ้โคตะหายไปที่บ้านก็เดือดร้อนกันใหญ่ลูกหายไปก็ไปตามหาไอ้ก็เหลือนางเอกคนเดียวนะฮะไอ้ตระกูลโมริตะก็เลยออกมาไปหาทางบ้านของ คุณตาไปถามคุณแม่ก็ไม่ยอมเล่าเรื่องอะไรว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไปตามทางบ้านคุณย่าคุณย่าก็เสียไปแล้วนะไปคุยคุณตาเรื่องราวในอดีตเป็นการสืบนะฮะระหว่างนี้เธอก็ต้องดูแลไอ้เด็ก ที่โรงพยาบาลที่ว่าเจอผี ที่ว่าเห็นผีมาดูแลแม่ของเด็กนะ ก็พยายามแก้ปัญหาเอาคร่าวๆประมาณแล้วก็จะมีเรื่องราวต่อนะถามว่าหนังเรื่องนี้น่ากลัวไหมน่ากลัวมากเลยช่วงนี้มันจะมีหนังผีเข้ามา2เรื่องใช่ไหมเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือผีโยคะนะฮะแล้วก็อันนี้คืออุโมงค์เป็นหนังเกาหลีกันผีโยคะใช่ไหม ซึ่งถ้าเทียบกับเรื่องเนี้ยอุโมงค์ผีดุเนี่ยไอ้เรื่องผีโยคะเป็นเด็กอมมือไปเลยอันนี้น่ากลัวหลอนกว่าเยอะ มันก็มีปมมีอะไรเต็มไปหมดเลยอะฮะแล้วผู้กำกับผมว่าเขามีประสบการณ์ทางด้านทำหนังสยองขวัญมาหลายเรื่องอันนี้ก็คือทำมาได้น่ากลัวเลยอะง่ายๆอย่างไอ้เรื่องไอ้ผีเกาหลีไอ้ผีโยคะมันจะเป็นแบบตกใจตกใจแล้วมาก้องแก๊งก้องแก๊งอะไรเงี้ยแต่นี้น่ากลัวกว่าเยอะนะฮะนี่คร่าวๆพอเล่าโครงเรื่องให้ฟังนะฮะก็ลองไปดูนะครับหนัง อุโมงค์ผีดุนะครับผมหนังญี่ปุ่นนะเพิ่งเข้าบ้านเราเมื่อเดือนกุมภาอาทิตย์ที่ผ่านมานะฮะ ที่ญี่ปุ่นมันฉายมาตั้งแต่ปีที่แล้วละ จนผู้กำกับเนี่ยปีนี้ผู้กำกับคนนี้เขาปล่อยหนังเรื่องใหม่มาก็คือจะปล่อย2วันที่ญี่ปุ่นนะ เรื่องจูไกมูระนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมู่บ้านที่มีคนฆ่าตัวตายเยอะๆสังเกตช่วงนี้ผู้กำกับคนนี้เขาจะไปเอาหนังเกี่ยวกับไอ้ เรื่องราวที่เป็นอะไรตำนานความสยองญี่ปุ่นมาทำเป็นหนังแล้วก็ออกเนี่ยเดือนกุมภา2ปีติดเลยผมว่าไอ้เรื่องหลังเนี่ยเราคงได้ดูคงน่าจะปีหน้ามั้งเพราะหลังๆมันก็นะมาช้าใช่ป่ะถ้าใครที่เป็นแฟนหนังสยองขวัญนะครับผมแนะนำเลยไปดูได้เลยครับเรื่องนี้นะครับอุโมงค์ผีดุนะฮะหรือว่า Howling Village นะครับยังอยู่ในโรงอยู่นะครับลองเข้าไปดูกันนะฮะ กลัวมันก็น่ากลัวแน่นอนเรื่องนี้บอกตรงว่าผมดูมันยังผมนั่งดีว่านั่งแบบมีคนดูหลายคนถ้าเกิดเหมือนที่ผมไปเจอล่าผมดูเรื่องไปดูคนเดียวอ่ะแล้วในโรงไม่มีคนถ้าดูงั้นนี่ ตายแน่เลยมันน่ากลัว ก็สรุปสั้นๆครับแนะนำตอนนี้ผมให้8คะแนนเลยเพราะความที่ผมเป็นคนชอบดูหนังผีแต่ผมมาโคตรกลัวผีเลย ก็มีโอกาสแวะไปดูนะฮะตอนนี้อยู่ในโปรแกรมอยู่นะครับ จบรีวิวสั้นๆแค่นี้ครับเป็นไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะ โอเคครับก็สั้นๆแล้วกันนะฮะวันนี้ก็จะมีข่าวนู่นนี่นั่นมาเล่าให้ฟังกันมีรีวิวหนังมีอะไรด้วยนะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีข้อมูลอะไรใหม่ๆมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็วันนี้ก็คงต้องลาแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผมสวัสดีครับผม